สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น game ที่มีชื่อว่า Mind Hacker นะครับ ของค่าย Luna soft นะครับ ผลงาน ของชิ้นล่าสุดผมก็ได้ รีวิวไปแล้วนะครับ game จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ในเรื่องของ game นี้คือเราเป็นเด็กนักเรียนธรรมดาธรรมดาที่ชอบไอดอลของโรงเรียนนะครับ แล้วเราก็ไปสนามหลวง ตอนหลังพักการอ่านกลางวันนะครับ แล้ว ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของปีศาจสาวนะครับ เราก็เลยทำสัญญากับเธอ เพื่อที่จะเข้าไปในใจของหญิงสาวสี่คนที่ เราได้ชอบนะครับ แล้วก็ไปแฮกจิตใจของพวกเธอให้พวกเธอ ตกมาเป็นของเรานะฮะ ในเรื่อง game มีประมาณนั้นนะครับ ส่วนจะแฮกสำเร็จหรือเปล่า นั่นก็ อยู่ที่ตัวพวกคุณแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาลองดูระบบกันเลยดีกว่านะครับ นะ ข้ามในเรื่องไปก่อน
意外に冷静なのね。
เราก็ทำสัญญากับเธอตอนนี้แหละครับ
まあいい。今見てるこの世界。
ปีศาจตัวนี้ชื่อว่าเซเลนะครับ สอนระบบคร่าวๆนะครับ โอเคครับ ข้อแรกผมยังไม่รู้ครับ ข้อที่สองคือ status ครับผม ดาบอะไรเงี้ยเรายังไม่มีนะครับ เราต้องไปหาเอานะฮะ แล้วก็ข้อนี้เกี่ยวกับ
何をお望みかしら。
ตรงนี้เกี่ยวกับการผสมของนะครับ
まずは、
ของที่จะได้ใน dungeon เอามาผสมของได้นะครับ
温泉のベースとなる素材。何を
ข้อนี้คือ
箱の中にはアイテムが一つ入ってるわ。
การใช้เงิน เปิดสุ่มกล่อง
中身は開けてからのお楽しみ。
สมบัตินะครับ จะได้อะไรก็ คุณก็ต้องดูนะฮะ
何をお望みかしら。
ข้อที่สามนี่คือ สอนนะครับ ข้อที่สี่คือชีตเรายังไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะงั้นเรายังไม่ใช้ครับผม เริ่มเข้าสู่การ My Hack ซึ่งจะมีผู้หญิงสี่คนให้เลือกนะครับ เราจะเลือก คนไหนก็แล้วแต่เรานะครับ ระบบการเล่นมี normal nightmare hell นะครับ อยู่ที่คุณเลือกว่าคุณจะเลือกแบบไหน เพราะงั้น เราก็ไปกันเลย นะครับ ไปกันเลย เฮ้ย อู้ เดี๋ยว เราเล่นนะครับ ไม่มีอะไรหรอก โอเคครับ มีของให้เก็บตั้งหลายอย่างนะครับ แต่ว่า ศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับ การบังคับคือ WSD ใช้แทนการเดินครับ W A S D นะครับ ใช้ในการเดิน ส่วน คลิกซ้าย ก็คือการโจมตีเนี่ยครับ ตัวคลิกขวาเข้าสู่ส่วนของคำสั่งนะครับ ไอเทม อะไรสักอย่างหนึ่ง config แล้วก็ออกจาก game แล้วก็ อะไรวะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ เราเก็บของก่อนนะครับ เนาะ dungeon ก็เป็น dungeon แบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ให้รู้เอาไว้ครับนี่คือจิตใจของพวกเธอนะครับ ต้องถือไมค์แล้วพูดไปด้วยนี่แม่งโคตรลำบากเลยว่ะ ต้องมานั่งคอยนั่งกดนั่งคลิกอะไรเงี้ย เพราะงั้นผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เก็บของโอเคครับ ยังข้ามไม่ได้สินะ โอเคครับ กดในส่วนของ item นะครับกดนี่ครับกดที่ตัว item แล้วกดข้อแรกจะเป็นการใช้ซึ่งสัญลักษณ์สีแดงนี่คือเวทนะครับเราใช้กันดูเลย นี่ครับยิงแสง นี่ก็ยิงแสงเหมือนกันครับโอเคครับ เพราะงั้นตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นผมขอข้ามไปก่อนครับผม โอเคครับเราก็มาดูกันนะครับว่าไอเทมใช้ยังไงนะครับ ให้เรา ลงมานะครับ ตามที่ไอเทมที่เราอยากจะใช้นะครับผมขอเลือกที่จะใช้ดาบแล้วกันครับส่วนอื่นผมใช้หมดแล้วผมเพิ่งเจอดาบเมื่อกี้นี่เองนะฮะ ก็ให้กดข้อแรกเนี่ยนะครับแล้วลองกดโจมตีดูครับ เราใช้ดาบแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้คุณดู 60% ข้างบนเนี่ยครับ ถ้ามันเหลือศูนย์เมื่อไหร่ทุกก้าวที่คุณเดินมันก็จะทำให้ HP ของคุณนั้นลดลงไปนะครับ ทางที่จะเพิ่ม 60% ตรงนี้ก็คือใช้ไอเทมสีเขียวเนี่ยครับเนี่ย ซึ่งผมก็มีอยู่ 4 อันแต่ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะใช้ในเวลาที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะ ผมจะบอกคุณว่าการสำรวจชั้นต่างๆเนี่ย ความจริงคุณก็ไม่ต้องสำรวจทุกๆมิลลิเมตรก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ เปอร์เซ็นต์ของคุณนั้นลดถ้าเกิดคุณหาไอเทมไม่เจอ ชีวิตคุณก็จบนะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากแค่คุณต้องออกไปข้างนอก ก็คือ คุณสมมุติว่าคุณกำลังจะเจอบอสนะ เสือก 0% พอดี คุณก็ต้องมาเริ่มเดินตั้งแต่ชั้นที่มี checkpoint ชั้น 1 ชั้น 5 ชั้น 10 ชั้น 15 ซึ่งมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ ถึงแม้มันจะได้ฉากแบบนั้นก็เถอะ แต่บางทีมันก็ คือมันต้องระวังนะครับคุณก็ถ้าเกิดคุณจะเล่นคุณก็ ต้องดูส่วนนี้ให้ดีๆนะครับโอเคครับ โอเคครับจากที่เรา เกียนมาจน15ชั้นนะ ผมจะบอกพวกคุณว่า game นี้ถ้าเกิดไม่คิดมากๆแม่งตายโคตรบ่อยเลย นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือ ลงไปข้างล่างเราอาจจะเจอบอสแล้วก็เป็นได้นะครับ ส่วนไอเทมนี่เราเก็บได้30ชิ้นนะครับถ้าเราตายเราต้องหาใหม่ทั้งหมดยกเว้นของที่เราติดตัวไว้เช่นพวกดาบโล่อะไรประมาณนี้ครับ ไอเทมอื่นๆจะหายไปหมดเลย ซึ่งผมก็หายไปหลายรอบเหมือนกันครับ เอาละครับ ถ้าเกิดเรากดทิ้งไอเทมนะครับ ให้กดข้อนี้แล้วก็ข้อที่2หรือไม่ก็ข้อที่3ครับข้อที่3คือ การวางไว้ข้อที่2คือปาทิ้งนะครับ ก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันว่าพวกคุณจะเอาแบบไหนนะ โอเคครับ เราลองลงไปกันเลยดีกว่าครับผม กดลงไป ข้อแรกคือลงข้อที่2คือ กลับไปก่อนผมว่าผมกลับไปก่อนดีกว่าครับของเยอะ จริง โอเคครับเราก็ มาดูนะครับนี่คือการฝากของนะครับ โอเคครับเรามี30ชิ้น ของที่เราไม่ใช้เก็บไปให้หมดครับผม เดี๋ยวค่อยเอาไปขายทีหลังครับ ทีนี้วิธีการขายก็ กดข้อนี้ครับแล้วกดข้อแรกเนี่ยครับ กดคลิกเข้าไปแล้วกดคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกข้อแรกนั่นคือการขายนะครับโอเคครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ขายครับ เก็บของไว้ก่อนครับ ส่วนตรงนี้ก็ให้ซื้อของเพื่อปรับ skill อะไรสักอย่างนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับถ้าผมรู้เมื่อไหร่ผมจะมาบอกอีกทีแล้วกันครับผมโอเคครับ ก็วันธรรมดาทั่วไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปชิงใจของเธอต่อนะครับ โอเคครับ ถึงชั้นที่15แล้วครับผม โอเคครับ และตรงนี้ไปผมขอไม่พูดนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทั้งสองมือผมขี้เกียจถือไมค์ครับผม โอเคนะ ผมอาจจะพูดก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เท่าไหร่ไม่ดังเท่าไหร่เพราะว่าผม จะปล่อยไมค์นะครับโอเคครับ ที่สำคัญมันเรียกพวกแบนได้ด้วยนะฮะ ต้องรีบฆ่าเร็วที่สุดครับ มันเล่นเวทสายฟ้าทำให้ผมขยับตัวไม่ได้ในจากการโจมตีนะครับ ต้องกดย้ำๆครับมันถึงจะออกต้องกดเดินย้ำๆ จากนั้นก็เก็บแหลกนะฮะ หน้าผมหน้าอินกูก็ไม่สนแล้วนะครับ ตายมาหลายรอบ เล่น ก็ครับ ฟันมาไปเลยครับ เรามาเจอบอสแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นคริสตัลแบบนี้แล้วมันก็เรียกศัตรูได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเรามาลองทำลายกันดูนะครับ เนี่ยมันเรียกได้เรื่อยๆเลย โอเคครับเราทำลายมันได้แล้วเดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บนึงแล้วเราลงไปดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเราลงไปแล้วเราก็จะได้ฉากทำการบ้านนะครับเพราะงั้นผมเลยข้ามไปนะครับ โอเคครับเราก็มา ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ ยังไง ตังค์เรายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องไปขายของก่อนนะครับแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวะ ก็ไม่มีอะไรนะ ดูสิอุ๊ย หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะ เยอะเบยเยอะเบย แต่ Nightmare ก็ยังไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไป Nightmare กันบ้างถ้ามีโอกาสนะครับ game นี้ระบบ save เป็น save auto นะครับเพราะงั้นคุณไม่ต้องห่วงครับ ว่า บางทีคุณเข้า dungeon แล้วมัน error คุณยังไม่ save มันจะ save ตั้งแต่ตอนหน้าดันให้คุณนะครับแล้วพอคุณ โหลดเข้าไปก็ นั่นแหละครับจะเข้าไปในดันเลย ซึ่งมันยากครับ ระบบนี้ทำให้ game มันยากขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราจะกด save กลางคันไม่ได้นะครับ มีสิ่งที่ผมลืมบอกคุณไปอย่างหนึ่งนะครับผมนี่ไม่น่าลืมเลยเนาะ ลืมอยู่เรื่อยเลยโอเคครับ ก็ จะบอกว่าไอเทมที่มันมีสี ฟ้าๆเนี่ยครับ มันมี status ข้างเคียงครับเช่น ถ้าเกิดเราใช้อันนี้ไปเลือดเราจะเพิ่ม300ครับแต่สำหรับ อันสีขาวธรรมดานี้จะไม่มีครับผม ซึ่งบางครั้ง มันก็อาจจะช่วยคุณได้ในยามคับขันนะครับอย่างเช่นคุณโดน monster อัดจน HP เหลือน้อยนะครับ ให้คุณมันแล้วแต่ status ครับผม บางอันก็จะเพิ่มให้คุณเดินเร็วขึ้นซึ่งคุณก็ต้องไปอ่านดูอันเอาเองนะครับว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับ อันสีขาวนี่ค่อนข้างจะราคาถูกนะครับถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ยเพราะมันไม่มี status บวกนะครับ เวลาใช้ item นะครับมันจะไม่ลด มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นอกจากผลของ item เก่าที่มันมีอยู่แล้ว เช่นเรากินยาเติมเลือดไปมันก็แค่เติมเลือดนะครับแต่ ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าเนี่ยเรากินยาเข้าไปบางทีอาจจะเพิ่มความเร็วเพิ่ม status บางอย่างทำให้เดินเร็วขึ้นอาจจะแก้พิษให้เราได้ด้วยบางทีนะครับ ขึ้นอยู่กับดาวเลเวลของดาวที่ ของที่เรามีนะครับ วันนี้ ผมก็ เล่นมาพอสมควรแล้วล่ะ พวกคุณสนใจกันไหม ผมคิดว่านะพวกคุณเอาไปเล่นกันเถอะสนุกสนุก เพียงแค่อาจจะขัดใจตอนที่คุณตายแล้วของมันหายหมดเท่านั้นแหละแต่โดยรวมแล้วสนุกดีครับ ลุ้นดีด้วยระบบมันก็มีแปลกแยกมากมาย คือมันก็ไม่น่าเบื่อนะ เพลงก็โอเคเพลงต่อสู้ก็เร้าใจดีนะครับ ก็ game นี้ผมให้8 เต็ม 10เลยอะ ถ้าเกิดผมให้คะแนนได้อะนะ แต่ผม คิดว่าพวกคุณต้องไปลองของพวกคุณเอาเองแล้วล่ะ ว่าคะแนนของพวกคุณได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าไงวันนี้ผมขอไปก่อนนะครับคราวหน้าเจอกันแน่กับ Paradise Island ครับผม วันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ